สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจัดงาน TPQI Fair สองพันยี่สิบห้า ครั้งแรก เปิดโอกาสให้ประชาชนค้นหาอาชีพที่ชอบ พัฒนาทักษะ พร้อมแนะแนวการเรียนรู้ สู่อาชีพผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล EWE ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลาย ทั้งแนะแนวอาชีพ เวิร์กช็อป และเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญ คาดจะมีผู้ร่วมงานกว่า สามพัน คน
สถาบันวิชาชีพเรามีมาตรฐานอาชีพจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ ซึ่งเกิดจากความต้องการของตลาดแรงงาน เพราะฉะนั้นอาชีพที่เราพูดถึงเนี่ยมีเป็นพัน เราอยากจะให้ทุกคนเลยกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ครูนะคะ นักเรียนนักศึกษา เยาวชนต่างๆเนี่ย รวมถึงผู้เกษียณไปแล้วเนี่ยอาจจะอยากจะมีงานเสริมก็สามารถมาค้นพบอาชีพใหม่ๆที่มีอยู่ในตลาดแรงงานตอนนี้มากมาย แล้วก็มีมาตรฐานอาชีพที่เราทำอยู่แล้ว เพราะนั้นสามารถมาค้นพบอาชีพที่ใช่อาชีพในฝันที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสทำมาก่อนนะคะ ก็มาค้นพบได้ในงานนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งกลุ่มอาชีพใหม่ๆนะคะที่มาร่วมงานกับเรานะคะ เช่นเรื่องของโดรนเพื่อการเกษตร มีเรื่องของศิลปะหัตถกรรมนะคะ มีเรื่องเงินออมที่ได้คุณวุฒิวิชาชีพแล้วเนี่ยสามารถเข้าสู่ช่องทางที่ได้สินเชื่อจากหลากหลายธนาคารเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือของเรา แล้วก็มีอาหารนะคะที่อร่อยๆที่เราให้การันตีว่ามีความเป็นมืออาชีพนะคะ มีเวิร์กช็อปในการทำ งานต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหอม การทำเล็บ หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการทดลองมาดูกันว่าเขาขับขี่โดรนเพื่อการเกษตรกันยังไงค่ะ อ่าใช่ค่ะ เรามีที่สำคัญก็คือระบบแนะแนวอาชีพนะคะ หรือ Learning Career Guidance ซึ่งอยู่ภายใต้แพลตฟอร์มหลักของเราก็คือ e-workforce Ecosystem แอล ซี จี เนี่ยเป็นระบบที่จะให้ทุกคนพอเข้าไปแล้วเนี่ยจะหาค้นพบตัวเองได้ว่าตัวเองมีคุณลักษณะมีทักษะแบบไหน เป็นคนที่ชอบอยู่กลางแจ้ง เป็นคนชอบทำงานในห้องแอร์ ชอบทำงานคนเดียว หรืออยากชอบที่จะสื่อสารกับคนอื่น เมื่อค้นพบทักษะเหล่านี้หรือคุณสมบัติพวกนี้แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะค้นพบตัวเองนำไปสู่อาชีพที่เขาอยากจะทำได้ และที่สำคัญ เอ๊ะ มันจะต้องไปเรียนที่ไหน จะต้องไปอบรมเพิ่มเติมที่ไหน เจ้าตัวเครื่องมือนี้จะพาท่านไปสู่ช่องทางนั้นได้ ต่อไปอีกก็คือว่ายิ่งอยากจะหางานทำก็ไปได้เลยค่ะ วันนี้เรามี Job บี เค เค มากับเรานะคะ ยิ่งท่านอยากกำลังจะหางานอยู่แล้ว เป็นอาชีพที่ใช่ก็มีช่องทางไปสู่การมีงานทำได้เลยค่ะ งานครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเรียกว่าของประเทศไทยได้เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องของแนะแนวอาชีพเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังเป็นไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจมากนักนะคะ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเราเริ่มทำเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่อยากจะกระตุ้นให้ คนไทยคนทำงานค้นพบตัวเองให้เร็วมากยิ่งขึ้น เราจะต่อยอดจากตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เพียงในกรุงเทพมหานครเท่านั้น ในปีถัดๆไปเรามองว่าเราจะต้องนำเรื่องนี้ลงไปสู่ภูมิภาคสู่พื้นที่ ให้น้องๆเยาวชนผู้ปกครองคนไทยนะคะ ในทุกภูมิภาคได้เข้าถึงโอกาสที่สถาบันคุณวิชาชีพเนี่ยได้ทำระบบนี้ขึ้นมาค่ะ อยากจะขอเชิญชวนนะคะ พ่อแม่พี่น้องคุณครูผู้ปกครองนะคะ ทุกๆท่านเลย ที่อยากจะรู้ว่าเทรนด์ของอาชีพในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง มาเที่ยวกันในงานนี้นะคะ มีหลากหลายกิจกรรมให้ท่านได้ค้นพบมานะคะ ในวันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม และพรุ่งนี้วันที่ สิบเจ็ด นะคะ ที่ Impact เมืองทองธานี ฮอลล์ เก้า และ สิบ ค่ะ เชิญชวนมากันเยอะๆค่ะ ฉันจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันไปกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ